สวัสดีครับอยู่กับออมสินออนทัวร์ครับวันนี้ มาพาเบิ่งการจราจร ช่วงปีใหม่ อันนี้ที่ผมหันหน้าไปทางนี้ที่ขาเขาขอนแก่นพี่น้อง ขาสวนกลับออกมานี่คือขาสิขึ้นทางสายเหนือ ไปเพชรบูรณ์หล่มสักเมืองเลยกันคือทางหลังเขานี่คือ ฟังทางขวามือคือขวามือที่ผมหันหน้าไปเด้ คือฟัง ทางเรือไปนี่คือเขาเมืองขอนแก่น สภาพการจราจรก็เข้าไปได้ แต่ว่าถือว่าติดก็ถือว่า อันนี้ มือวันที่20อะไร29ป่ะ แม่นมื้อนี้วันที่29ขับรถก็ระวังระวังกันเลยนะพี่น้องเอ้ย ว่าถือว่าติดก็ถือว่าติดแต่ไฟแดงซื่อ รถหลายบ่ก็หลายกว่าเก่าหลายกว่าเก่าอยู่ เนี่ยฮอดอยู่ เดี๋ยวพาเบิ่งข้างหลัง ผมขึ้นมาถ่ายถึงสะพานลอย ขึ้นมาถ่ายถึงสะพานลอยเบิ่ง อันนี้อยู่ไสที่อยู่ดอนโมง อันนี้ดอนโมง เทศบาลดอนโมงอำเภอหนองเรือ รถอ้อยรถหยังก็บ่ได้เซาได้มื้อนี้อีกสงสัยสิมื้ออื่นจั่งสิรถอ้อยสิเซาแล่น อันนี้คือโรงเรียนดอนโมง ฝั่งนี้เป็นตลาดดอนโมง ฝั่งขาออกบ่ปานใดพี่น้องแต่ฝั่งขาเข้านี่หลายแต่ว่าขาออกนี่ บ่หลายปานใดรถ แต่ว่าขาเข้านี่หลายนี่ขาเข้าขอนแก่นนี่ ไปเรื่อยๆ อ๋อ เป็นเพศเนี่ยนะคือไปปาดหน้ารถพ่วงของสันล่ะลูกพี่ รถคันท่อกระปูนี่ไปปาดหน้ารถพ่วงกัน บ่ได้การเด้ แต่เบิ่งทางภาพเบิ่งทางที่ฮอดได้พี่ทางพี่ มันก็ติดบ่ยาวบ่ได้พี่ทางพี่ทางนี้ฮอดทางพี่ เห็นบ่ ทางนี้มันแดดส่องไหมพี่น้องเห็นภาพเบิ่งทางพี่แหละเดี๋ยวภาพเบิ่งทางขาเข้า เขาจะฮ้อนแดด นะเบิ่งอยู่บนเก่ามุมเก่าเฮานี่ล่ะ ฮ้อนแดด อากาศหนาวบ่หนาวปานใดแต่ว่ากลางคืนอยากเย็นอยู่แต่ว่ากลางเว็นนี่แดดฮ้อน แต่ว่ามีคนนั่งท้ายเด้มีแต่รถ ส่วนตัวไผมัน นั่งท้ายกระบะไม่มีนี่มีแต่บ่นั่งแต่ว่าคนบ่มี คือเส้นคันเส้นทั้งไอ้ทั้งขอนแก่นเส้นหลักกันเส้นไอ้มิตรภาพอาจสิรถหลาย บ่ได้เข้าไปถ่ายเบิ่ง ถ่ายอยู่ใกล้ๆหม้องผมพักผมหม้องผมพักอยู่ทางในเข้าไปพุ่นฝากโรงเรียนเข้าไปพุ่น บ่ได้ไปถ่ายรถแมคโครพี่น้องมื้อนี้รถแมคโครเขาจะหยุดงานเบิดแล้ว เขาจะหยุดปีใหม่เบิดรถตัดอ้อยก็หยุดเริ่มพามาเบิ่งสภาพการจราจร ผู้ใดสิเดินทางก็ให้ระมัดระวังเด้อการเดินทางอย่าฟ้าว ไปเรื่อยๆก็ฮอดดอกคันฟ้าวแล้วสิบ่ฮอด บ่ถือว่าติดพี่น้องถือว่าไปได้เรื่อยๆก็ติดแน่แต่ไฟแดงเท่านั้นล่ะบ่ติดก็ติดบ่ยาวดอก บ่ได้ติดผู้ละหลายแดงหรอกอย่างเก่งผู้ละแดงเท่านั้นล่ะมันละ สะสมมาก็ได้ แล้วนี่ก็สิช่วงนี้ประมาณจัก เวลาบ่ เดี๋ยวบอกเวลากัน ว่าประมาณบ่าย 4 โมง 4 โมงตรง เวลา4 โมง ของพอดี4 โมง 4 โมงของวันที่ 29คดีติดอีหลีก็สิประมาณวันที่ 30อาจสิรถหลายกว่านี้แต่มื้อนี้วันที่ 29รถก็ทยอยมา อันฮอดวันที่ 31นี่ก็คือสิเบิดรถแล้วล่ะก็สิว่างแน่แล้วคนฮอดบ้านฮอดหยังเบิดแล้วแต่ว่า วันที่ 28 29นี่รถอาจสิหนาแน่นอยู่ ก็เคลื่อนตัวได้เรื่อยๆ ฟังทางรองทางบุญ บ่มีรถฟังเลนนั่นสิเลนซ้ายสุดนะ ปกติคันรถที่เลนซ้ายสุดนี่ก็สิเต็มคือกันนะซ้ายสุดบ่เต็ม ขาออกไปเพชรบูรณ์ก็รถก็บ่หลายปานใดก็รถประมาณ ติดแน่นดอก ก็ไปเรื่อยๆ เก็บภาพบรรยากาศช่วงปีใหม่ช่วงการเดินทางไปเบิ่ง ว่ากลับหลังหันหลังไปท้ายทั้งหมดมันตะเวนแย่งตามันแดด มันคือสิถ่ายบ่ได้เลยถ่ายทางนี้ รถประเทศไทยนี่หลายเนาะพี่น้อง รถหลายดี รถใหญ่รถน้อยรถมอไซค์รถปิกอัพรถเก๋งรถ10ล้อ บ่ว่ามีสิรถได้มีแต่สิซื้อมาเติมอีก เฮียนละ 2-3 คัน อู้หางซุมหนึ่งกำลังสิสุดซุมนี้เขาไปติดไฟแดงอีกไหม แต่ว่าเส้นทางเลี่ยงทางลัดแฮงหลายเด้อพี่น้องอย่าว่าทางลัดเป็นสิรถบ่มีเด้อทางลัดรถแฮงหลาย หลายกว่าทางบ่ลัดอีก ผู้ใดก็ไปแต่ทางเลี่ยงทางเลี่ยงติ รถโรงพยาบาลก็เพิ่นบ่ฟ้าวดอกเพิ่นบ่เปิดไฟ สำหรับคลิปนี้ก็ จบเพียงเท่านี้พี่น้องการเดินทางเดินทางสภาพจราจรการเดินทางให้เบิ่ง บ่มีหยังหลายดอก อยากเบิ่งอะไรก็คอมเมนต์เข้ามาได้เด้อเดี๋ยวสิพาให้เบิ่งคันว่างๆสิพาให้เบิ่งเบิดคุแนวนั่นล่ะ วันนี้ก็ขอจบการถ่ายทอดไว้ส่ำนี้ ให้เบิ่งภาพการจราจร อุบัติเหตุอยู่แถวนี้ก็บ่ค่อยมีปานใดดอก เพราะว่า เขาเคารพกฎจราจรกันดีอยู่ พี่น้องเด้อเดินทางปลอดภัยผู้คน สวัสดีครับ สวัสดีครับสวัสดีปีใหม่ทุกคนสวัสดี